สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้อยกับสีผ้ามา ที่ต้นตะเคียนอยู่วัด ดงหน้าเพื่อนเนาะค่ะ ซึ่ง เพิ่นกสิมาขอน้ำยาสมอน อยู่ต้นตะเคียนนี่เนาะค่ะ งวด ที่แล้วยาสมอนก็ให้ถือคือกันเนาะค่ะ สองห้าแปดตรงๆเนาะค่ะยาสมอนให้อยู่ต้นตะเคียนในวัดดงนาเพิ่นนี่เนาะค่ะ มื้อนี้เราก็มาเบิงมาตาม ต่อเนาะค่ะ เบิงคนก็มาล่อรุ่นกันหลายเนาะค่ะ มาถ่ารุ่นน้ำกันว่า มื้อนี้ยาสมอนสิให้ตัวใดเราก็มาเบิงน้ำกันเนาะค่ะ ค่ะ น้องแพนก็ห้วนเข้าไปขอ น้ำยาสมอนอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะ ก็เบิง เอาน้ำกันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี
นี่ ยืมหนาใส่กล่องจักบาท ค่ะลงจักหน่อยนะ บ่หวัดดีก็ได้ค่ะเขาเฮ็ดกล่องนิ่ง
ยืมน้ำมาเข้าฝัน
ยืมหนา เอาได้แล้วก็ยิ้มงามแต่น้อง อยากจะว่า
ได้บ่ได้จ้อย กล่องห้อง
ให้เขาเจ้าแล้วซะก่อนให้เขาเจ้าแล้วซะก่อน ใจเย็นๆ ท่านผู้ชมมันไปใช้หมด
ท่านผู้ชมฟ้าวไปหาซื้อเลข
โอ้ยตายแล้ว เที่ยงนี่ทายว่าได้แหม เฮ็ดจั่งใด มันเต็มหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเด้อ
เน็ตบ่มีบ่
มันต้องได้ลบ
รำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ ยเฮฮาพารวยสมาซาแท้เนาะ
เฮ้ฮ่ามาซาเถอะเนาะกับซอเนี่ย
เอาให้จักก่อนนะแม่จักก่อนนะแม่ครับ
เอาเอิ้นก่อนย่ามาไหมบะ
ขอจัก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 ก่อนนะ
อ๋อสงสัยให้เจ๊จินดาเอิญกองย่ามาใหม่
โอ้ ยมาบ่ทัน
รอบไหนครับ
มา
รอบหน้าบ่ครับ
รอบหน้าค่ะรอบวันที่สิบหกนี่แหละค่ะเนาะ
โอ้ขออนุญาตถามอีกนะครับมีเลขในใจตัวใดเนาะงวดนี้นะครับ
โอ้ที่เขียนไว้นี่แหละค่ะ
ตัวใดล่ะครับ มีบ่อยู่ในนี้
ค่ะค่ะตัวนี้แหละ
เอาชี้ให้เบิ่งนะครับ นี่พี่น้องพี่เซนเตอร์พอดีเลยนะครับ
นี่แหละค่ะ
นี่
นี่ค่ะถ้าตัวนี้ซื้อไปเลยเอาตัวหน้าเด้อค่ะเด้อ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 
เจ็ดหก
เจ็ดหกมันบ่ครับ
เด้ อนั่นแหละค่ะซื้อเลขให้มันเป็นให้มันเป็น
โอ้
พอจะมืออันเราก็ซื้อตัวที่มันบ่อันแต่ว่าอยู่ในนี่แหละค่ะมันอยู่ในนี่สามตัวนี่
ถ้าหกสามซื้อบ่ได้ก็ซื้อเจ็ดหก
ค่ะ แมนค่ะนั่นล่ะ
อืม
การที่ซื้อเลขให้มันถือวิธีที่เฮาสิได้
ค่ะ
เอาก็มีสองสองสี่ศูนย์
สอง
นี่ห้าคนตีเอา
อ่าตีเอา
อ๋อ
เราเขียนเป็นตัวเกี้ย
นี่แหละค่ะ
ก็เลย
ตีเอาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ
อ๋อแม่
เพื่อได้โชคได้หมันได้มา
นิ่งๆนะครับ นิ่งๆเออ
มวนน้ำกันอีก
ค่ะ
ครับ
เพื่อได้มามวนน้ำกันอีก
โอ้ยมาบ่ท่านแท้
เอาน้อง น้องแท่นชี้ให้นะครับ ชี้เลยนะครับ ชี้ให้เนี่ย
โอ้
ชี้เลยชี้เลยนะครับ
ยตัวนี้แหละค่ะ
เจ็ดเน้นเน้น
ตัวนี้เล่นบ่ได้ก็เล่นข้างหน้าแน่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะ
นี่พี่น้องครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ได้เลยละค่ะ
ครับ
ค่ะ นั่นละค่ะ
เอาบาดนี้มาที่หลังก็ได้เด็ดที่ดอกเนาะ
ทีหลังได้เด็ดก็มูบ่าวว่าต้องล่อโดนแม่นว่าคะได้
บ่ได้ ได้เด็ดกว่าหมู่นะครับ
ครับ
ตัวเลขไปเลยเนาะ
ครับ
บ่ได้
ซี่ให้พร้อมนะครับ
ค่ะ
ซี่ให้พร้อม
ชี้ให้พร้อมนะครับ
ค่ะเบิ่งเอาค่ะ นั่นแหละเพื่อโศกเพื่อหมานน้ำกันนะคะเนาะ
อันลงท่านบ่น้อหือมาขาย
ค่ะลงทานลงทานค่ะลงทาน
ลงท่านน้องแพนแมันบ่
เชิญกินได้ค่ะของน้องแพนนี่แหละค่ะเชิญ
โอ
โอ้ขอบคุณ
กินค่ะ
้ย
หลายๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยหิวอยู่พอดีมา
หลายอันส้มตำอยู่ในวัดก็มีเด้อค่ะส้มตำขนมจีนอยู่ในวัดก็มีเด้อค่ะ
โอ้มันเหลือบ่ครับเนี่ย มันเหลือบ่ครับโอ้ยครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ย
ส้มตำอยู่ในวัดขนมจีนก็มี
อ๋อพอดีกินให้
อันนี้
กินให้เพิ่นสิได้ถือเลขน้ำเพิ่น
อันนี้ขนมโคกด้วยค่ะ ขนมโคก
อืมเอามานี่ครับผมมานี่ขนมพวกครับ
อ่าเอามาทางเดียวโอ้สอเอาไปเบิดเลย
ครับขอบคุณ
ให้ เอฟ ซี กินพร้อมอะค่ะ ให้ เอฟ ซี กินพร้อมเนาะ
อันนี้เอาไปเชื่อมือนะครับ
ค่ะสาธุให้ร่ำรวยอีกเนาะค่ะเนาะที่ได้มวนอีกน้ำกันอีก
ครับ ครับ
ค่ะ
สาธุ สาธุ ให้โชคให้หมาน
ค่ะ
ไอ้โมแม่รวยน้ำเนเด้ออย่ารวยผู้เดียวหลาย
ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
มาเห็นเพิ่นเขียนค่ะๆก็บ่เอาว่ะ
เขียนใส่สมุดแม่เพิ่ม
ก็หลักเจ็ดนั่นแหละค่ะ
เจ็ดหลัก
ลาบเจ็ด
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
จักเทีย
ค่ะก็เลยได้มาสั่งนี่แหละค่ะ
จักเจ็ดจักเทือทั้งหนายัง
จักครั้งนะครับลักเจ็ดนี่จัก
เจ็ดนั่นแหละค่ะเจ็ดขึ้นไปน้อยๆมาหลายหรอกค่ะหลักเจ็ดแล้วค่ะ
ครับครับโอ
ก็เลยได้มาสั่งมาจ้างอยู่แล้วค่ะ
้ ครับดีใจน้ำเด้อครับ
แล้ววันหนากาว่าจะเอาสามสิบล้านอยู่ แต่ว่าปูกัญญาเพิ่นสิใหายเพราะว่า
ครับขอให้โชคดี
มันมีหลายหม่องเหตุจากให้สร้างเนาะทั้งศาลาแน่ทั้งหยังแน่หม่องเขาเขาไปเว้าไว้ล่ะเออถ้าได้ก็คือสิสร้างให้
ครับผม
คือเก่าเขาเว้าจังใดเขาก็เฮ็ดจังซั่นนะคะเพิ่นก็จะค่อยสิให้
จ้า
ตรงๆแน่จ้าว่าท่าน
อ้าวยกตรงๆนะ
นิ่ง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 ครับ
โอ้ย ยังไม่เห็นแค่พอทางนั้น
ก็ซ่อนแสงด้วย
มันจะต้องแสง
คนสวยรวยเสน่ห์รวยเงินพร้อมเด้อพี่น้องครับ
อ่าจังหน่อยครับ
ค่ะรวยน้ำกันค่ะรวยน้ำกันค่ะ รวยน้ำกันเด้อค่ะรวยน้ำกัน
อ๋อครับครับโอ้ยครับ สวยเลยครับ สวยทั้งคนสวยทั้งตัวเลขว่าท่านเพิ่นว่าเอา
เอากล้องจะบังไป
อืม
ตั้งทีมกัน
อ้าวขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับน้องแพนครับ
ทั้งนั้นได้แล้วอวยมาทั้งแม่น้ำแน่เด้
ขอบคุณครับน้องแพน
อ นี่
ค่ะ
งวดหนางวดที่มามืออื่น
ราคาคือเลข
ว่าที่มามืออื่นนี่เอาอีกนะคะเนาะ
มือเฮือมือตึงนี่ ครับ
ครับรวยอีกครับรวยอีกครั้งนะครับ
รวยๆน้ำกันอีกค่ะ
ค่ะ
ครับผม
น้องแพนก็สวย สวยมาเที่ยวก่อนก็เขียนใส่สมุดแม่ นี่ละแม่ก็บ่ได้น้ำคือเก่า
แม่ก็ไว้น้ำคือเก่าอะค่ะ
<laughs>
อ่าค่ะจับเอานะคะเนาะค่ะ
นะ ครับ ไปพี่น้องเอฟ
เอฟซีบ่เห็น
ซี บัตรเนี่ย เมื่อยแขนหน่อยละพี่น้องเลย
ว่างตัว
เมื่อยแขนอีกเมื่อยแขนนั่น
เมื่อยก็ว่างตัว
เมื่อยแขนนั่นเด้อ
ขอบคุณน้องแพนมากๆเลย
เมื่อยแขนนั่นน่ะ
เมื่อยทางนั่นเรามา
มันไปทั้งสองมือแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยนี่เจ้าเล่นเนี่ยเอา
เมื่อยทางนั่นเรามาสิ จัดสิสิเมียนให้
เอามาผู้ใดอยากจับ
งามเนาะ
เอาเอามา